ในอดีตกาลสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ชายหนุ่มผู้หนึ่งเกิดในตระกูลดี เมื่อเขาเติบโตขึ้น ในฤดูร้อนวันหนึ่ง เขาได้เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จจงกรมอยู่กลางแจ้ง แผ่นดินร้อนระอุ แดดแผดเผาจนพื้นดินเหมือนไฟลุก ชายหนุ่มเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงนำร่มขาวไปถวายแด่พระพุทธเจ้า เพื่อบังแดดและบังลมให้พระองค์ เพียงการถวายร่มด้วยใจบริสุทธิ์ในครั้งนั้นกลายเป็นบุญใหญ่ หลังจากสิ้นชีวิต เขาได้เวียนว่ายเกิดในเทวดาและมนุษย์ไม่เคยตกต่ำเลย ได้เป็นจอมเทวดา เสวยราชสมบัติในเทวโลก 30 กัป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง 500 ชาติ และเป็นเจ้าประเทศราชนับไม่ถ้วน ทั้งหมดนี้เป็นผลจากบุญแห่งการถวายร่ม ในพุทธบาทกาลนี้ ชายผู้นั้นได้เกิดในสกุลศากยะ เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ได้รับนามว่านาคสมาละ เมื่อเติบโตขึ้น เขามีศรัทธาแรงกล้าจึงออกบวช และได้ทำหน้าที่อุปัฏฐากพระพุทธเจ้าอยู่ช่วงหนึ่ง วันหนึ่ง ขณะพระนาคสมาละเถระออกบิณฑบาตในพระนคร ท่านได้เห็นหญิงนักฟ้อนรำคนหนึ่ง แต่งกายสวยงาม ประดับเครื่องอาภรณ์ ทัดดอกไม้ ทาผิวด้วยกระแจะจันทน์ นางฟ้อนรำอย่างงดงามท่ามกลางเสียงดนตรีบนถนนหลวงกลางเมือง แทนที่จิตจะเผลอเพลินไปกับความงามนั้น พระนาคสมาละเถระกลับพิจารณาอย่างแยบคายว่า ความงามทั้งหมดนี้อาศัยเพียงธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน ร่างกายนี้ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็เสื่อม เดี๋ยวก็สลาย สังขารทั้งหลายล้วนหลอกลวง เหมือนบ่วงที่มัจจุราชวางไว้ เมื่อพิจารณาเช่นนี้ โทษของสังขารก็ปรากฏชัด จิตเกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และในที่สุด จิตก็หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ณ ที่นั้นเอง พระนาคสมาละเถระได้บรรลุพระอรหัตผล ภายหลังท่านได้กล่าวคาถาแสดงการบรรลุธรรมของตนโดยเล่าว่า ขณะออกบิณฑบาต เห็นหญิงฟ้อนรำกลางถนน หญิงนั้นเปรียบเสมือนบ่วงของมัจจุราชที่ดักสัตว์โลกผู้หลงใหล เพราะการใคร่ครวญโดยแยบคาย โทษของรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส จึงปรากฏ ความเบื่อหน่ายจึงเกิด และจิตก็หลุดพ้นในที่สุด นี่คือเรื่องราวของพระนาคสมาละเถระ ผู้เริ่มต้นจากการถวายร่มด้วยศรัทธา และจบลงด้วยการหลุดพ้นจากสังสารวัฏอย่างสิ้นเชิง